อานับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหจะเอายังไงดีล่ะครับทีนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องพูดนะฮะ มีข่าวว่าดาบิด เดเคอาครับจะขอพูดคุยกับเอริกเทนฮากจะเคลียร์ปัญหาอนาคตของตัวเองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วว่าจะเอายังไงต่อต้องพูดคุยแล้วครับไม่งั้นมันก็คาใจแบบนี้ไปตลอดแน่ๆนะครับอือหือ อันนี้นะครับเป็นข่าวจาก Daily Star นะทุกคนฟังไว้ก่อนนะครับเขาบอกว่าดาบิด เดเคอาเนี่ยประตูของแมนยูครับเตรียมที่จะพูดคุยเรื่องอนาคตของตัวเองกับเอริกเทนฮากในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามือกาววัย สามสิบเอ็ด ปีอย่าง เดเคอา ครับจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้นะครับโดยแมนยูเนี่ยมีออปชั่นสามารถขยายได้อีกหนึ่งปีแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับตัวเลขค่าเหนื่อยที่มากกว่า สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขาน่ะน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญซะด้วยนะครับ รายงานเนี่ยก็บอกว่า เดเคอา ครับกำลังวางแผนที่จะพูดคุยอย่างจริงจังกับเอริกเทนฮากเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าจะเอายังไงจะเป็นยังไงต่อนะครับ และเชื่อกันว่า เดเคอา ครับจะต้องการความชัดเจนและไม่อยากให้อนาคตของตัวเองมีปัญหาในช่วงเวลานี้ของอาชีพเลยเพราะมันจะรบกวนจิตใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการประตูที่เล่นด้วยเท้าได้ดีและเปิดบอลจากแดนหลังได้ซึ่งกูรูนักวิจารณ์หลายคนครับตั้งข้อสงสัยว่า เดเคอา อาจจะไม่เหมาะสมนะครับในตอนนี้โอ้โหมันจะต้องพูดคุยกันแล้วครับไม่งั้นมันไม่ลงรอยแน่ๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้ข่าวกระแสของดาบิด เดเคอา มันร้อนแรงซะเหลือเกินว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายทีมนะครับในซัมเมอร์หน้านะฮะเพราะสัญญาของเขาจะหมดแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของดาบิด เดเคอา คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนเรื่องแบบนี้มันต้องมาตามติดกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดค่ำแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น